เพิ่นนั่นอยากออกกล้อง อยากออกกล้องนี่ แอบซื่อๆ แอบแบบ เอ้ย นั่นนี่ แต่จริงแล้วก็แบบ เอ้ย เฮ็ดตูบสูบอยู่ แต่ปานนั้นก็อยากมาเห็น หล่อดีดีแหม เอาอีหลีบ่ได้หล่อ เอา 450 คน 440 แล้ว 445 450
รถอะไร
450 แล้วอ่ะเธอ เอา 500 ดีกว่าเนาะ
แม่น
เออ แมนพะนะ เขาว่าแมน 500 เอา 500 500 คนให้ดูเลย 500 คนให้ดูเลย บ่ได้เบิ่งดอก 500 เอา เพราะว่าบ่มีผู้ใดเข้ามาเบิ่งข่อยฮอด 500 ดอก 494 500 ให้เบิ่ง ให้เบิ่ง
150
เออ เป็นยังไง ขับรถพี่น้อง เอา ให้เบิ่ง ให้เบิ่งทางข้างเพิ่น คือลิงบ่พี่น้อง หมู่เจ้าว่าคือลิงบ่ คือลิงแบบว่าลิงแบบ เอาให้ดูอีก เบิ่งเล่นโทรศัพท์พี่น้อง ดูรถ
ดูเส้นทาง GPS อยู่
ตึ๊ด ตือดึด ตึ๊ด ตือดึด เออ บอก ผจก. ขึ้นลำ อย่าว่าแต่ขึ้นลำเถาะ แต่ขับรถนี่ก็สิตายอยู่ เจ้าอย่ามาหวง สิมาหวงอีหยัง เขาแบ่งหน้าที่กันแล้ว ข้อยมีหน้าที่ลำ เขามีหน้าที่ดูแลข้อย เข้าใจบ่ ว่าซั่นเขาสิเอิ้นว่า ผจก. ติ ฮะ หมู่เจ้านี่ บ่กล้าสร้างบ้านฮัก ผจก. รอเข้าบ้านฮัก ผจก. นำ สร้างให้เพิ่น สร้างให้เพิ่นสร้างบ่ เอาตอบ ให้เพิ่นสร้างบ่ สร้างไหม
ไม่เป็นไร
ไม่เป็นไร
สร้างให้จักรพันธ์ก็พอแล้ว
<laughs> เห็นบ่ เห็นบ่ เขาว่าจั่งใดน่ะ เขาว่าจั่งใด เห็นบ่ หมู่เจ้าได้ฮู้ได้ยิน ได้ยินเต็มสองหูหมู่เจ้าบ่ เขาเจ้าว่าจั่งใด บวช ผจก. ผจก. บวชแล้วครับ บวชตั้งแต่อายุกี่ปี
ตั้งแต่ 20 ปีนะ
บวชตั้งแต่ 20 ปีพี่น้อง ตั้งแต่สมัยเป็นอันลิงน้อยเด็กน้อย